ไปไหนมาบ้าง สี่พฤษภาใช่ปะหลังจากเราจะบอกว่า ที่สี่แล้ววะ อยากกินไส้กรอก เป็นไส้กรอกของซีพีนั่นแหละ อ๋อขาหมูอ่ะราคาสองร้อยแปดสิบที่โลตัสอืมพอดีว่าซื้อของเข้าบ้านเออซื้อน้ำอะไรมาขายใช่ปะ ซื้อมากินเองนะ น้ำเปล่าแล้วนะน้ำเพชรอะไรในขวดนะสปอนเซอร์เนสกาแฟ ใหญ่มากแมคโครโลตัสอะ เออใหญ่มากเออมันแล้วแต่สถานที่อะ ที่ลงของขายอะไรแบบเนี้ยอืมเป็นธุรกิจเราสามารถลงทุนทำแมคโครโลตัสได้ ต้องมีเงินนะ เหมือนกับว่า แล้วก็ไปวัดไร่ขิงไปให้ปลาดูดนม ปลาดูดนม ป้อนมัน ระวังปลาจะมีปัญหา แต่ฉันว่านะน้ำมันก็ดีอ่ะอืมทำดีขึ้นนะในความคิดของฉัน คือทำเหมือนกับว่า ก็ดีขึ้นนะ มันมีน้ำละอองด้วยนะ เออแบบว่าก็ดีอ่ะเออมันรู้สึกแบบ สวยงามร่มรื่นนะมีปงมีปลา มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเดิมอ่ะแต่เดิมไม่ชอบเลย อย่าไปเน้นร้านค้ามาก อืม เน้นเป็นเหมือนกับว่า พิพิธภัณฑ์ก็ดีนะพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยมันจะออกแนวนั้นแล้วทุกวันเนี้ยแล้วก็นั่งหกสิบบาทไปตลาดน้ำดอนหวาย ราคามันก็ทำสะอาดดีอะใส่ถุงแพ็คเรียบร้อยนะใส่ถุงใส่ทำอะไรเงี้ยผลไม้ผักไข่เค็มแล้วก็ได้มะพร้าวแก้วมามีขาหมูเยอรมันขายแต่ด้วยความที่ไม่ชอบใช่ปะ ไม่ไม่ชอบหรอกเขาให้ชิมอะไรก็ชิมหมดเขาให้เราชิมอะ ใช่ปะถ้าถ้ามันแบบว่าชิมแล้วเฮ้ย โอ้โห ต้องซื้อ มันยังไม่มีรู้สึกเหมือนหมูกรอบอะไรเงี้ย แต่แต่พอมาได้ขาหมูของโลตัสใช่ปะถุงถุงเป็นแพ็คมาเลยนะเป็นยี่ห้อเลยนะ เออ รู้สึกแบบว่ากูน่าจะซื้อที่อัมพวาว่ะอะไรประมาณนี้ก็แบบว่า มันทอดดีกว่ากรอบเออแล้วปลา ปลานั้นน่ะตัวละร้อยเก้าสิบ อยากไปอีกรอบมากทำไมรู้ไหมถ้าเจ้าของร้านดูอยู่นะ วีพี่ทำอร่อยมากอะ ปลาต้มเค็มมีไข่อะ ร้อยเก้าสิบคือขนาดตัวเขาทำดีนะร้านถ้าเข้าไปอัมพวานะร้านเดียวเลยที่มีเป็นเหมือนกับว่า กะละมังอะกะละมังเหล็กอะ เออเป็นกะละมังเหล็กต้มแบบสะอาดอะ เออต้มเค็มอะคือแบบก้างยังยุ่ยอะ เออ โคตรอร่อยอะ นั่งกินแบบเฮ้ยรสชาติโคตรดีเลยอะอะไรประมาณนี้กินแล้วแบบเฮ้ย ใช่เลย <laughs> แล้วก็ อะไรวะ รับสมัครเพื่อเล่นเกมหนึ่งตำแหน่ง <laughs> คือช่วยมาเล่นเกมกูหน่อยเพราะกูลงทุนเยอะ ไม่ไม่รู้เป็นไรไม่ค่อยมีทักษะเรื่องเกมอะแบบ แบบไม่ใช่จะไปอยู่กับผู้ชายหรอก <laughs> หมายถึงว่า ไม่ใช่หรอกมันเหมือนว่าไม่ไม่ค่อยมีทักไม่ใช่คือไม่ใช่คือแบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีทักษะใช่ปะมันมีทักษะแต่คือความพยายามเรื่องพยายามเรื่องเกมมันไม่มีคือแบบว่า เหมือนเรารู้ว่าเล่นไปแล้วมันอ่ะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เงิน <laughs> เออแต่ถ้าฉลาดมากก็อาจจะได้เงินนะแต่เราไม่กล้าขายของแบบนั้นไง นึกไหมไม่กล้าขายให้คนข้างนอกเรากลัวเขาโอนมาแล้วเหมือนแบบว่า คือทำอะไรแบบนั้นมันไม่ค่อยดีไง โหแต่นี่เติมไปหลายเพชรมากนะ จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพเดี๋ยวเราบอกอยู่วิดีโอได้ไหมว่าเราอัพอะไรบ้าง นะเราไม่อยากคุยกับใครไงเข้าใจปะ เดี๋ยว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 จะหงุดหงิดเอาเพราะทุกวันนี้ก็หงุดหงิดอยู่แล้ว แต่ก็คุยได้เป็นบางคนไปคุยได้อะ อืมแต่ไม่ค่อยคุยหรอกเพราะว่าเล่นไม่เป็นเราเล่นไม่เป็นแล้วเราอ่านใจด้วยใช่ป่ะคือเราไม่ได้คิดแล้วว่าจะมีคนคิดให้เราอีกทีนึงนี่เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย หงุดหงิดเล่นเราเล่นเกมจริงเราไม่อยากเล่นเกมแบบนี้จริงๆเราอยากเล่นเกมแบบปลูกพืชเลี้ยงผักอะไรเงี้ยแต่เราไปลองเล่น Happy Family แล้วเราไม่จำเป็นต้อง เติมเงินอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเติมก็อยู่ได้ Happy Family อะกูไม่เล่นทั้งวันอะ <laughs> ว่าจะเล่นเดี๋ยวสิมันมันน่าจะออนไลน์ได้ใช่ไหม เออ บ้านเราติดแอร์นะเว้ยสองเครื่อง ข้างบน ห้องตาเราไปนอนห้องตามาเราบอกพ่อเราฝันว่าอยากได้โซฟาสีขาวที่จะมองเราบอกพ่อเราแปดพันกว่าบาทอะไรเงี้ยเออเราอยากได้ เจ็บปากมาก อ๋อ